วันนี้แอมจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์กับคาเฟ่สายมูที่รับดูดวงส่วนตัวคิดว่าแม่นมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอมอยู่กันที่ร้าน Mamukan Cafe&Bar จะอยู่ภายในซอยศรีโสธรตัดใหม่ 15 อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นคาเฟ่ลับสำหรับสายมูที่เปิดบริการมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีค่ะ ที่ร้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่นสำหรับเหล่าสายมูด้วยนะคะ เพียงแค่ซื้อเครื่องดื่มที่ร้านก็จะได้ตรวจดวงฟรีทันทีที่นี่จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ มีจำหน่ายทั้งเครื่องดื่มอาหารแล้วก็เบเกอรี่แล้วก็ยังมีหินนำโชคเสริมดวงจำหน่ายด้วยนะคะ ความพิเศษของที่นี่จะอยู่ที่แก้วเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ
พอเรามาถึงเราก็มาสั่งเครื่องดื่มนะคะ แล้วแต่ละแก้วเนี่ยเขาจะมีคำทำนายบอกไว้ที่แก้วค่ะทุกคนว่าวันนี้เนี่ยดวงเราจะเป็นยังไงนะคะ แต่รู้สึกว่าวันนี้ดวงดีจะเป็นของฉันนะคะ แล้วเวลาเราสั่งแก้วมานะเขาจะมีแก้ว lucky ด้วยนะคะ ทุกคน 50 ใบเนี่ยจะมีเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ดวงดีที่สุด แล้วเขาก็จะมีเขียนตัวเลขไว้รอบๆแก้วด้วยนะคะ เอาไว้ให้เราไปลุ้นโชคกันค่ะ แต่วันนี้แอมเป็นผู้โชคดีนะคะ ที่ได้แก้ว lucky ใบนี้ค่ะ
แล้วเขายังมีห้องบริการจัดเลี้ยงหน้าตาอาหารจัดจานมาได้อย่างน่าทาน โดยเฉพาะเบเกอรี่กระถางนี้ถูกใจมากๆเลยเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชั้น 2 กันบ้างค่ะทุกคน ถ้าใครเห็นนะต้องร้องว้าวแน่ๆ
องค์พระพิฆเนศองค์นี้จะมีพระนามว่าลาบักจาราชาค่ะ เป็นมหาราชาของพระพิฆเนศปางนี้จะมีปางเดียวในแปดริ้ว
สามารถขึ้นมากราบสักการะบูชากันได้นะคะ เขาก็จะมีstaff นำกราบไหว้สักการะขอพรยังไงให้ปังอยากเป็นลูกรักขององค์พ่อต้องมาที่นี่เลย ก่อนกลับแอมก็ขอดูดวงกันไปหนึ่งกลุ่มเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่สามารถทำนายโชคชะตาของคุณได้ ลองมาที่ Mamukan Cafe&Bar นะคะ